การกราบแบบค่อมเข่า เป็นการกราบแสดงความเคารพ ใช้กับผู้มียศสูงกว่าหรือมีอายุสูงกว่า โดยนั่งในท่าที่สุภาพ หลังตรง เก็บปลายเท้า เก็บมือประสานไว้บนตัก ประนมมือไว้ที่ระหว่างอก กราบลงโดยใช้ศีรษะจรดพื้น แขนทั้งสองข้างค่อมเข่า นิ้วชี้อยู่ที่หว่างคิ้ว นิ้วโป้งวางที่ปลายจมูก ค้างไว้พอสมควร แล้วจึงกลับมานั่งในท่าที่สุภาพเรียบร้อยดังเดิม
การกราบแบบไม่ค่อมเข่า เป็นการกราบแสดงความเคารพ ใช้กับผู้มีอายุสูงกว่าหรือยศสูงกว่า โดยนั่งในท่าที่สุภาพเรียบร้อย หลังตรง เก็บปลายเท้า มือทั้งสองประสานกันไว้บนหน้าตัก เฉียง 45 องศากับสิ่งที่ไหว้ การกราบโดยใช้มือซ้ายลงไปก่อน แล้วตามด้วยมือขวา นิ้วโป้งแตะที่ปลายจมูก นิ้วชี้แตะที่หว่างคิ้ว โดยให้ข้อศอกวางลงไปด้านหน้า ค้างไว้พอสมควร แล้วจึงกลับมานั่งในท่าที่สุภาพเรียบร้อยดังเดิมค่ะ
T1 Sound Production.